มาฟังนิทานบ้านนานกันครับ
เรื่อง เทศกาลขนมปังหรรษา ที่นี่คือเมืองขนมปัง เหล่าขนมปังหลากหลายชนิด อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข อีกไม่นาน เทศกาลขนมปังซึ่งจัดขึ้นปีละครั้งจะเริ่มขึ้นแล้ว ในงานนี้มีกิจกรรมที่ใครๆก็ต่างเฝ้ารอ นั่นคือขบวนพาเหรดขนมปัง ขนมปังมากมายหลายชนิด จะเดินเรียงแถวกันไปบนถนน เพื่ออวดรูปร่างหน้าตาที่ตัวเองภาคภูมิใจ ให้ชาวเมืองได้เห็น ณที่โรงเรียนขนมปังอุ่นๆ เหล่าขนมปังมากมาย ต่างออกมาเตรียมตัวอยู่ที่หน้าโรงเรียน ฉันจะใส่ไส้แยมสตรอเบอรี่แน่นๆไปเดินขบวนพาเหรด ส่วนฉันจะเป็นไส้แยมแอปเปิ้ล ขนมปังแยมทั้งสองคุยกัน ดูขนมปังไส้ถั่วกวน ขนมปังไส้ครีม แล้วก็ปังเมลอนสิ พวกเขาตั้งใจกันเต็มที่เลย เราจะยอมแพ้ไม่ได้นะ เจ้าปังปอนได้ยินแบบนั้นก็คิดแผนการบางอย่างขึ้นมา เมื่อกลับถึงบ้าน เขาจึงบอกพี่น้องขนมปังปอน ซึ่งจะร่วมเดินขบวนพาเหรดด้วยกัน พวกเราต้องพยายามให้มากขึ้นนะ แค่ทาเนยดีๆสักหน่อยไม่พอหรอ พี่ชายถาม ไม่ได้หรอก แบบนั้นก็ไม่น่าสนใจสิ เราต้องทำให้ทุกคนตื่นตาตื่นใจมากกว่านั้น พี่น้องของปังปอนได้ยินดังนั้น ต่างก็เริ่มเตรียมตัวสำหรับขบวนพาเหรด ฉันจะทาช็อกโกแลตดีกว่า ส่วนฉันจะทาแยมบลูเบอรี่ละกัน ไม่เอาด้วยหรอก ผมจะโปะชีส ถั่วแดงกวนก็น่าสนใจนะ มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลย อืม ยังเลือกยังไงดีล่ะเนี่ย ตัดสินใจไม่ถูกเลยแฮะ จริงสิ ใส่ทั้งหมดอาจจะออกมาดีก็ได้ เจ้าปังปอนเริ่มโปะทุกสิ่งทุกอย่างลงบนตัวเอง ทั้งช็อกโกแลต แยม ชีส ไม่เว้นแม้แต่ถั่วแดงกวน อะไรกันเนี่ย เละตุ้มเป๊ะเสียแล้ว เจ้าปังปอนยิ้มเจื่อน ตอนนั้นเองมีเสียงหนึ่งพูดขึ้น ฮึ่มๆ โปะทุกอย่างลงไปแบบนั้น ไม่ได้แปลว่าจะออกมาดีหรอกนะ ผู้ที่พูดก็คือ พี่ชายของขนมปังปอนนั่นเอง มีสตรอเบอรี่ลูกยักษ์กับวิปครีมกองใหญ่ ซ้อนเป็นชั้นสูงอยู่บนตัวของเขา มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะจับอะไรมาผสมกัน และจัดวางมันอย่างไรตั้งหากล่ะ พี่ชายขนมปังปอนยืดอกพูดอย่างภาคภูมิใจ เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลย งั้นซ้อนให้สูงขึ้นอีกเถอะ พี่น้องขนมปังปอนพากันวางสตรอเบอรี่และวิปครีมให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เอาอีก เอาอีก พี่ชายขนมปังปอนเองก็ฮึกเหิมมากเช่นกัน ทันใดนั้น เอาอีก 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 โครม ซ้อนสูงขึ้นเกินไปแล้ว โอ้ยเจ็บจังเลย ตอนนั้นเอง เออจริงด้วย นึกอะไรดีๆออกแล้วล่ะ ถ้าทำแบบนี้เหล่าขนมปังอื่นๆต้องประหลาดใจแน่นอน เจ้าปังปอนพูดอย่างตื่นเต้น แต่แผนจะสำเร็จไม่ได้เลยนะ ถ้ามีแค่พวกเราพี่น้อง เราจะต้องชวนเพื่อนๆมาร่วมด้วย ว่าแล้วเขาก็เรียกเพื่อนๆขนมปังปอนมารวมตัวกัน ขนมปังปอนเหล่านี้ไม่ได้มีแผนจะร่วมขบวนพาเหรดมาก่อน แต่คืนนั้นพวกเขาก็ต่างพากันมาชุมนุมที่บ้านของเจ้าปังปอน จนเห็นเป็นเงารูปสี่เหลี่ยมเต็มไปหมด ในที่สุด วันงานเทศกาลขนมปังก็มาถึงแล้ว ขบวนพาเหรดเริ่มขึ้น พร้อมเสียงพลุดัง ปัง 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 ขนมปังหลากหลายชนิด เดินเรียงกันมาเป็นแถวยาว พวกเรายัดไส้ถั่วกวนมาหลายแบบเลยล่ะ ขนมปังไส้ถั่วกวนบอก น้ำตาลของเราเป็นประกายวิบวับ สวยสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะ เมลอนปังพูด ดูเกลียวขนมปังของพวกเราสิ เจ๋งไปเลยเนาะ ขนมปังโรไส้กรอกอวด และแล้วก็ถึงคราวของเหล่าขนมปังปอน ปังปอน ปังปอน นี่แหละขนมปังปอน นุ่มฟูหนึบหนับ นี่แหละขนมปังปอน พี่น้องขนมปังปอน พร้อมผองเพื่อน พากันร้องเพลงออกมา ขณะเดินแถว ปังปอน ปังปอน นี่แหละขนมปังปอน โปะลงไปโปะลงไปโปะซ้อนกันลงไป ทาถู ทาถู ทาทาแล้วก็ถู ปังปอน ปังปอน นี่แหละขนมปังปอนเหล่าขนมปังปอน พากันทาและโปะวัตถุดิบต่างๆลงบนตัว ทั้งเนย มายองเนส มัสตาร์ด ผักต่างๆ ทั้งแตงกวา มะเขือเทศ ทั้งยังมีแฮมและชีส โอ้โห แค่เห็นก็อยากจะกินแล้วเนี่ย จากนั้น พวกเขาก็พากันกระโดดสูงขึ้นไป ฟิวเอาละนะ ฮึบ กระโดดม้วนตัว แล้วก็ รวมร่าง แตนแตนแตน นี่คือขบวนพาเหรดแซนด์วิชยาวเหยียด โอ้โหสุดยอดไปเลย เยี่ยมเลยขนมปังปอน ขนมปังอื่นๆเห็นแบบนั้น ต่างก็ตื่นตาตื่นใจกันยกใหญ่ ปังปอน ปังปอน นี่แหละขนมปังปอน สุดท้ายเหล่าขนมปังปอนก็เดินอกผายไหล่ผึ่ง เข้าสู่สถานที่จัดงานเทศกาลขนมปัง ด้วยท่าทางสดชื่นแจ่มใส หลังจากขบวนพาเหรดเสร็จสิ้นลง เหล่าขนมปังนานาชนิด ต่างก็ร้องเพลง แล้วก็กระโดดโลดเต้นไปด้วยกันอย่างครื้นเครง เทศกาลขนมปังดำเนินต่อไปตลอดทั้งวันเลยล่ะ
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาลันด้วยครับ